ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนาๆครับเนาะ น้องๆหนูๆผู้มีใจรักในการหาปลากันอีก คือเก่าเหมือนเดิมครับผม ไม้นี้ โดนนะครับบ่ได้มาขึ้น ปีนี้แวะมาเบิ่งเที่ยวที่สองครับน้ำขึ้น น้ำขึ้นสูงอยู่ครับ มาเที่ยวแรกน้ำบ่ขึ้นปานนี้ครับ มีแต่ปลาหญ้าครับ ว่าน้ำมันแห้งลงไปหลายแล้วมันเกิดเป็นหญ้านะครับ ไม้นี่ก็ขึ้นทุกปีแล้วครับผม แต่ว่าจะเห็นโตบ่ครับมัน น้ำขึ้นก็จะบ่มีปลาเข้ามาอยู่ว่าผมว่า ต้องมีมากครับ โอ้บ่แม่นปลาที่พุ่น อาจจะแม่นนะไกลจัง ใช้เวลาจักหน่อยครับผมยิงปลาน้ำไหม น้ำเป็นสีสีใสอยู่ครับแต่ว่าเขียวๆครับแนมเห็นตัวยากขนาดครับ ถ้าบ่ขึ้นสูงอีหลีนี่เห็นยากอยู่ครับ แนมมันคือใสนี่ครับแต่ว่าพื้นมันเป็นน้ำสีเขียวครับ ไม้นี่ก็เคยได้ปลา ทุกปีแล้วครับที่เคยที่มาขึ้นได้ทุกปีครับ ส่วนมากก็อยู่จุดนี้แหล้วครับ แต่ว่าปีนี้ ทางนั้นแตกออกครับทางนั้นเปิดออก ปลาที่เขามอดพีบาบูครับ ว่าปกติทางกลางนั้นสิหกครับทุกปี ปีนี้มาลุ้นเบิ่งครับว่าสิเขามาพี่บ่ ไปครับ ติดตามรับชมไปนำกันครับ ว่ามื้อนี้สิมีแต้มบ่ครับผม ไปลุ้นนำกันครับ ไม้ที่สองครับไม้นี่ หลังจากไม้แรกเขาขึ้นไปก็ บ่เห็นหยังครับ น้ำมันเขียวเนี่ยปะบ่เห็นปลาครับ ถึงปลาก็บ่เห็นเลยนะครับบ่มีปลาน่ะ เห็นมีผมว่าเขียวปานใดก็สิเห็นอยู่ครับตอนมันขึ้นเนาะ เลยมาเบิ่งไม้นี่ครับ น้ำสีขุ่นครับ น้ำท่วมป่าหญ้าขึ้นมาครับนี่ขึ้นมาสูงเติบครับ ที่เขายิงก็อยู่ข้างล่างครับส่วนมากทางเทิงเป็นปลานะครับบ่ได้ขึ้นมา มื้อนี้น้ำขึ้นมากเลยมานั่งเบิ่งครับ ว่าน้ำท่วมป่าเบิดแล้วมันสิบ่ซอกแซกน้ำป่านี่บ่ครับลุ้น ลุ้นเบิ่งครับ ลมไม้แล้วครับช่วงบ่ายๆลุ้นเบิ่งนำกันครับ ไม้ที่สองนี้ ถ้ามีปลาเล็กปลาน้อยผมว่ามันน่าจะเห็นนะครับ นี่ปลาพวกนี้หน่อยปลาอย่างรุ่นสามนิ้วสี่นิ้วมันบ่ค่อยหลายครับ มันก็เลยบ่ค่อยเห็นขึ้นครับปกติถ้ามีปลาน้อยนี่เห็นแล้วครับตอน ถ้าไปหม้องอื่นเนาะ แต่ว่าอ่างนี่ปลาน้อยมันบ่ค่อยเห็นครับแต่เห็นก็เห็นตัวใหญ่โลด แต่ว่านั้นดูยังเห็นครับ คันมือมานี่ดีก็ขึ้นมากกับพ่อแล้วครับบางที ไปครับ นั่งลุ้น แบบเงียบๆครับผม เดี๋ยวปลาจะได้ยินเสียงสิบ่ขึ้นนะครับ ไปลุ้นต่อครับ ไปกันเลยครับ ปลานิ่นครับผม เอาโดนครับโดนโดนโดนบ่ ลักษณะนี้คือปิ้นไว้ไปพุ่น โอ้คือมีจังสั้นนะป่าที่นี่ เป็นตะโดนอยู่นะผมว่าดอกนี่ โอ้โดนอยู่ครับโดนอยู่โดนอยู่ เขาในป่าแล้วครับ โอ้ ปลานิ่นสวยสวยอยู่ครับใส่สวยอยู่ หมุนป่าแล้วครับบาที่นี่ ปลาเขาในป่าครับ ระยะยิ่งยี่สิบเมตรเลยครับ โอ้ ก็อย่างเดียวนะครับปลามันหกก็ต้องในมัดไว้แล้วครับ แต่ว่าคือบดินนะอยู่อยู่มันพันปลาหลุดไปแล้วติ โอ้ย ใจเลี้ยนลุยลุยลุยไปแล้ว ข้าวนึงเลยหยุด ดึงมือยิงยิง พันปลาหยาบ เอาไว้นี่สักคน มีสองลูกที่ดอกครับ เทียมันยังอยู่เนาะ ผมยันอย่างเดียวคือมันพันปลาละขาดแล้วครับ อย่างอื่นบ่ยันครับ โอ้ นั่งอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงครับ เอาขออนุญาตตัดคลิปขึ้นลูกไหมครับผม นั่งมึงจะเข้าครับ ตามคำ ขันบ่ท่าจังสิลงไปเอาครับ แต่ว่าน้ำจักเลิกทำใดดอกผมก็บ่รู้จักดอก แต่ว่าพันปลาแล้วครับปลานะ ย่านรุดอยู่ผมว่านะคันมันดินปานนี้ ตัดคลิปแป๊บนึงครับ ไปครับลงเบิ่งปลากันทีนี้ จักที่ยังอยู่บ่อยู่หรอกครับ บ่ดินบ่ตียังเลยไหมครับ ย่านพันหญ้ารุดไปอยู่ผมว่า แล้วครับจักเลิกสันใดน้ำก็ได้ เดี๋ยวเจอกันตอนเอาขึ้นมาแล้วนะครับเนาะอาจจะใช้เวลาโดนเนี่ย เพราะว่าน้ำจักสิเลิกบ่เลิกซำใดผมมูจักนะ ต้องได้ตัดใหม่ยังไปครับ ไปครับพอกันฉันยังมีตัวอยู่ก็ สิได้เห็นตัวกันอยู่แล้วครับ ไปเจอกันข้างล่างครับบัดที่นี่ ขึ้นมาหอดแล้วครับโอ้ยเมียจังครับ ใส่เวลาอยู่โดนเติบครับ น่าจะมีสองโลอยู่ครับปลาตัวนี้ เข้าหัว เต็มเต็มเลยครับผมโอ้ย แต่ปลาหนังยังมนอกครับ ไปต่อดี ไปพัดข้างล่างครับผมเดี๋ยว ใช้เวลาเอาโดนเติบครับเนี่ย โอ้ ลอยน้ำยังเมียครับดีตัดไม้ไปข้ามไปครับตัดไม้ไปยัง น้ำเลิกครับ ประมาณสองเมตรกว่าครับน้ำ ยังบ่หอดเลยครับ ตัดใจมุด เอาไม้ไปค้ำมุดครับ ไม้ปัก ลักปักไว้ครับ ไว้ยามเขาเช้าไม่แห้งเขาก็ได้จับไม้ครับ ไปครับขอยัดเก็บปลากันครับ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งมือจักไม้ครับเทียมมัน เก็บปลาแป๊บนึงครับเดี๋ยวเจอกันไม้ที่สามครับ โอเคครับสี่โมงแรงแล้วสี่โมงครึ่งแล้วครับ ได้เวลากลับบ้านครับ ฝนก็มาฟ้าก็ฮ้องครึมๆนะครับ เลยลงครับขึ้นไม้ที่สามห้องครับ บ่ทันเห็นหยังอยู่ครับฟ้าฮ้องฝนตกครับ เดี๋ยวสิเมียบ้านสี่โมงครึ่งแล้ว สำหรับคลิปนี้เขาก็ได้มาปลานิ่นมาตัวหนึ่งครับผมใส่กับประมาณสองโลอยู่ครับผม หมดสองโลครึ่งนะครับตัวนี้ กับปักไล่ไม่คอกมาตัวหนึ่งครับตัวนี้ผมบริไทยตอนยิ่งครับผม ต้องขอโทษขออภัยหลายครับผม และก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับ ผู้คนโลกสวยนะครับเนาะ ผมขันมาผมก็ยิ่งครับขันมาหาผม ขันบ่มาผมก็บ่ได้ยิ่งแล้วครับผมเพราะว่า ผมก็เลือกอยู่ครับ แต่ว่าตาเขามากก็บ่รอดครับเห็นแล้ว คือบ่ปล่อยไปครับเพราะว่ามันหลายแห้งอีหลีนี่ครับ ปลาบ่มีโอกาสสิได้ไงนะครับปลา มีแต่รุ่นนี้นะครับปลาเนี่ยรุ่นน้อยบ่เคยเห็นนะครับ ปลาไล่กินเบิดแล้ว <laughs> แล้วครับเสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้ว ก็สิได้ล่ากันด้วยภาพนี้แล้วครับผม สี่โมงฝนมาพอดีครับผมไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้มีสองแต้มมาฝากครับผม สวัสดีครับ